จุดโทษของเบนจามินเดวิสที่ซัดให้ทีมชาติไทยขึ้นนำสิงคโปร์ในรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 ของ ซีเกม เป็นทั้งประตูจุดประกายความหวังของช้างศึก และประตูเรียกความมั่นใจในการค้าแข้งของนักเตะลูกครึ่งไทยอังกฤษคนนี้ด้วย เส้นทางก่อนที่เบนเดวิสจะยิงประตูใส่สิงคโปร์ทีมชาติเก่า เขากลายเป็นคนที่มีคดีหนีเกณฑ์ทหารของสิงคโปร์มาก่อน เด็กชายลูกครึ่งไทยอังกฤษเติบโตที่สิงคโปร์จนได้สัญชาติก่อนจะเข้าสู่เส้นทางการเป็นนักเตะ โดยการเข้าสู่ศูนย์ฝึกกีฬาเพื่อความเป็นเลิศของสมาคมฟุตบอลสิงคโปร์ และถึงแม้คุณพ่อของเขาจะเป็นถึงเจ้าของอะคาเดมี่ฟุตบอลชื่อดังในสิงคโปร์ที่เป็นพันธมิตรกับฟูแล่ม แต่เบนเดวิสก็ต้องผ่านบททดสอบทางฝีเท้าไม่ต่างจากนักเตะคนอื่นๆ กระทั่งในปี 2018 กราฟชีวิตของแข้งลูกครึ่งไทยก็พุ่งสุดๆ ฟูแล่มมอบสัญญาอาชีพฉบับแรกให้กับเขา และทีมชาติสิงคโปร์ชุด U18 ก็เรียกติดทีมลุยศึกชิงแชมป์เอเชียอีกด้วย แต่ในขณะที่มีคนยื่นรางวัลชิ้นโตให้ กฎหมายการเกณฑ์ทหารของสิงคโปร์ก็กวักมือเรียกเขาในเวลาเดียวกัน ซึ่งถ้าหากว่าเบนจามินเดวิสเลือกเกณฑ์ทหารพรีเมียร์ลีกก็ไม่มีทางรอเขาแน่นอนครอบครัวเดวิสจึงตัดสินใจยื่นขอผ่อนผัน แต่กฎหมายไม่มีข้ออลุ่มอล่วยแม้ครอบครัวจะยื่นขอในฐานะที่เบนเดวิสเป็นนักเตะที่สร้างชื่อให้กับประเทศ แต่ทางการเองก็มีข้อโต้แย้งว่าเขาสร้างชื่อเสียงในนามส่วนตัวไม่ใช่กับทีมชาติ เวลาล่วงเลยจนถึงปี 2019 เบนที่ยังค้าแข้งอยู่ในอังกฤษถูกขึ้นบัญชีเป็นบุคคลหนีทหาร แต่ความฝันในการค้าแข้งที่ยังถูกเติมไม่เต็มทำให้ตัวเขาเองตัดสินใจหันหลังให้กับสิงคโปร์และเลือกติดทีมชาติไทยแทน จนได้ก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในขุนพลพาช้างศึกลุยซีเกมอย่างทุกวันนี้ปัจจุบันเบนจามินเจมส์เดวิสค้าแข้งกับออกซฟอร์ดยูไนเต็ดทีมในลีกวันของอังกฤษ และเป็นหนึ่งในแข้งลูกครึ่งทีมชาติไทยที่ในยุคของมาโน่โพกิ้งเรียกมาช่วยช้างศึกแทบทุกทัวร์นาเมนต์ไม่มีอะไรการันตีว่าการตัดสินใจเลือกของเขาในวันนั้นเป็นทางเลือกที่ถูกหรือผิด แต่สิ่งที่เป็นจริงไม่ผิดเพี้ยน คือเบนจามินเดวิสได้เลือกเส้นทางชีวิตด้วยหัวใจของตัวเอง